สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้นะคะ เป็นบรรยากาศนาข้าวของป้าแมงนะคะ ข้าวนาปีค่ะ ประจำ 2566 ค่ะ หลังจากปั่นหว่านนะคะ หลังจากเสร็จจากการปั่นหว่านค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ เพิ่งเสร็จตะกี้นี่เองนะคะ 17 ไร่ค่ะ ป้าแมงทำไม่เยอะนะคะ ตรงนี้จากแนวคันตรงนี้นะคะ แนวคันนา ตรงเนี้ยที่กำลังเห็นอยู่นี้นะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นแนวกั้น ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวค่ะ ลงไปข้างล่างฝั่งด้านโน้นนะคะ จะเป็นข้าวเหนียวข้าวกข6นะคะ แล้วก็ จากแนวกั้นขึ้นมาข้างบนทางฝั่งนี้นะคะ จะเป็นข้าวหอมมะลิค่ะ ที่ป้าแมงทำนะคะ ค่ะบรรยากาศนะคะ หลังหว่านข้าวค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวป้าแมงจะคอยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะว่า หลังจากนี้ไป จะโดนพายุฝนหรือจะโดน สภาพอากาศแห้งแล้งนะคะ แล้วต้นข้าวของป้าแมงจะเป็นอย่างไรนะคะ ข้าวจะขึ้นน้ำจะท่วมหรือน้ำจะแล้ง เดี๋ยวป้าแมงจะอัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันอย่าง ต่อเนื่องนะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นตอนเป็น ระยะระยะนะคะ เดี๋ยวป้าแมงจะ อัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ป้าแมงมารีวิวนะคะ หลังจากที่ปั่นหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นกพิราบนะคะ เมื่อกี้นี้มาค่ะ ป้าแมงเห็นฝูงนกพิราบนะคะ บินผ่านไปนะคะ